คิดว่า empeo เป็นระบบที่ดีที่สุดในไทยตอนนี้ เพราะว่าครอบคลุมในเรื่องของ HR ทั้งหมด บริษัท Daybook นะครับ เรารับทำบัญชีให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็รับทำวีซ่า Work Permit รวมถึงอาจจะจดทะเบียนบริษัทกับกรมพัฒน์หรือว่าสรรพากรครับตอนนี้ปัญหาที่เราเจอก็จะเป็นพวกของการบันทึกเวลาเข้าออกครับ แล้วก็การขอลา การบันทึกการทำงานล่วงเวลา แล้วก็การ manage เอกสารต่างๆ ที่เกี่ยวกับ HR ครับ ก่อนหน้านี้เรามีการใช้อีกระบบหนึ่งครับผม แล้วก็มีการใช้ Google Sheet ซึ่งมันไม่ค่อยที่จะช่วยในการทำงานให้ราบรื่นเท่าไหร่ครับ ฟีเจอร์ของการที่ช่วยให้เราสามารถขออนุมัติวันลา แล้วก็การทำงานล่วงเวลาในแอปพลิเคชันได้ เพราะว่าคือมันทำให้การทำงานไวขึ้นโดยที่เราไม่ต้องไปเขียนเอกสารไปส่งเอกสารทีละ step อย่างเงี้ยครับ ซึ่งทุกอย่างผ่านการอนุมัติออนไลน์แล้วก็จบเลย คือธุรกิจของเดียวเนี่ยน้องๆจะทำ OT กันค่อนข้างเยอะ พอหมดวันอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราจะโน้ตหรือไม่ก็อาจจะเก็บไว้ในไลน์ครับ แต่ว่าตอนนี้ empeo เข้ามาช่วย support คือเดี๋ยวแค่บอกน้องๆว่ากด request OT มาเขากดมาเราดูวิวอนุมัติเสร็จก็คือจบ มีหลายอย่างเหมือนกันครับ คือรองรับสรรพากร พอทำเงินเดือนเสร็จเนี่ยคืออัปโหลดขึ้นแบงค์ได้เลย แล้วก็รองรับประกันสังคม รองรับการขาดลามาสายต่างๆ มีการคำนวณภาษีให้ ซึ่งทุกอย่าง record ไว้ด้วยกันหมด เราอยากแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้ระบบ HR เนี่ย empeo ค่อนข้างตอบโจทย์เกือบทุกอย่าง ตั้งแต่การที่เอาพนักงานเข้ามาใหม่ รวมถึงการเปลี่ยนตำแหน่ง การโอนย้ายพนักงานต่างๆ การขอขาดลามาสาย การ track วันหยุด แล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับในระบบมันทำให้การทำงานของเราไวขึ้น แล้วก็ลดปริมาณเอกสารได้ค่อนข้างเยอะครับ